สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่อร่อยง่าย by พี่สาวค่ะ ร้อนๆอย่างนี้เรามาทำไอศกรีมแท่งทานกันดีกว่านะคะ และก่อนไปรับชมพี่ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยค่ะ วันนี้เราจะมาทำไอศกรีมสี่สีสี่รสชาติกันนะคะ เมนูนี้ทำง่ายมากเพราะว่ามีส่วนประกอบแค่สองอย่างแค่นั้นเองค่ะ สำหรับส่วนผสมแรกนะคะก็คือ Digestive Biscuit บิสกิตแบบนี้นะคะ จะทำมาจากแป้งโฮลวีตจะมีลักษณะกรอบแล้วก็ร่วนนะคะ ถ้าใครไม่เลือกใช้บิสกิตแบบนี้ก็ให้ใช้เป็นพวกคุกกี้ โอริโอ หรือว่าขนมปัง เอ บี ซี ก็ได้ค่ะ แล้วเราก็นำมาบีบเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ตามในคลิปเลยค่ะ เมื่อบีบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้นำมาใส่พิมพ์ของไอศกรีมค่ะ เวลาใส่นะคะ ให้ใส่จนเกือบเต็มนะคะ เพราะว่าถ้าใส่บิสกิตน้อยไปนะคะ จะทำให้เนื้อไอศกรีมนะคะ มีความแข็งนะคะ เวลากินเนี่ย เราจะเหมือนกับกินน้ำแข็งนะคะ ไม่ได้เหมือนกับกินไอศกรีมค่ะ พอเราใส่บิสกิตลงไปในพิมพ์ไอศกรีมครบทุกช่องแล้วนะคะ หลังจากนี้เราจะใส่นมสดลงไปค่ะสำหรับวันนี้พี่เลือกใช้นมสดยี่ห้อเมจินะคะ สี่สีสี่รสชาติค่ะ สำหรับรสชาติแรกนะคะ จะเป็นรสช็อกโกแลตนะคะ เทนมสดลงไปในพิมพ์ไอศกรีมนะคะ เทจนเกือบเต็มพิมพ์นะคะ อันนี้จะเป็นรสเมลอนญี่ปุ่นนะคะ รสสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็รสกล้วยค่ะ จะเป็นสีสีสี่รสชาติเลยค่ะ เทจนเกือบเต็มพิมพ์นะคะ ตามอย่างในคลิปค่ะ เพราะถ้าเทมากเกินไปนะคะ พอเรากดไม้เสียบลงไปนะคะ จะทำให้น้ำนมล้นออกมาจากพิมพ์ได้นะคะ แล้วเราก็นำไปแช่ช่องแช่แข็งนะคะ หรือช่องฟรีซนะคะ จนไอศกรีมนะคะ เซ็ตตัวดีนะคะ หรือจะแช่ข้ามคืนเลยก็ได้ค่ะ เมื่อนำไอศกรีมออกมาจากช่องแช่แข็งนะคะ ก็ทิ้งไว้ให้คลายเย็นนะคะ เพื่อที่เวลาแกะออกจากพิมพ์จะได้แกะง่ายๆนะคะ นี่ค่ะไอศกรีมรสช็อกโกแลตนะคะ รสสตรอเบอรี่นะคะ สีสวยงามมากๆค่ะ รสเมลอนญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็รสกล้วยค่ะ สวยงามน่าทานมากๆนะคะ สำหรับนมเมจิหนึ่งขวดเล็กนะคะ จะทำไอศกรีมได้ออกมานะคะ ประมาณ สามถึงสี่ แท่งนะคะ ขึ้นอยู่กับพิมพ์ไอศกรีมที่เราเลือกใช้ค่ะ เรามาลองชิมกันเลยค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะก็จะได้เนื้อไอศกรีมนะคะ แล้วก็ กัดง่ายนะคะ ทานง่ายนะคะ เนื้อก็จะไม่แข็งนะคะ ทำง่ายทานอร่อยมากๆนะคะ สำหรับหน้าร้อนนี้นะคะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ พี่สาวก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ